สำหรับวันนี้ก็จะขอดิมบายเรื่องการปฏิบัติตถึงความเป็นพระนาคามิมักเป็่งการสืบต่อเวันก่อนแสดงว่าบรรดาท่านพับริษัทจะศึกษาในการปฏิบัติหรือว่าเวลาที่น้อมจิตต่อวิชรณาคใะธรรมฐานในด้านการปฏิบัติ ตามแบบฉบับที่เขาปฏิบัติกันมานันดับแรกให้ทวนต้นไว้เสมอเพื่อทรงอารมณ์ให้เป็นปกติผลแห่งการปฏิบัติที่จะมีผลจริงๆนี่เราหมายถึงว่าเอาผลกันจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าทำนั่นเขาแช่อารมณ์พิจารณาเป็นสำคัญ การใชอารมณ์ภาวนานี่ยเป็นการยับยั้งจิตไม่ให้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านั้นเองนี่ตอนนั้นการยับยั้งจิตให้มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ของฌานเป็นบันไดที่ใก้าวเข้าไปสู่วิปัสสนาญาณการทรงจิตเป็นฌานยังไม่ใช่มั่งมผลแต่ด้วว่าเราก็จะทิ้งไม่ได้ นักปฏิบัติต้องประกอบกิจสามอย่างพร้อมกันคือหนึ่งอธทิศินสิกิขามีศีลบริสุทธิ์คำว่าศิลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่สักแต่ว่าบริสุทธิ์เฉพาะมานั่งภา,นางวนาต้องบริสุรทธิ์ตลอดยี่ิบสีชมม่ชั่วโมงอาทิตตสิกขาต้องมีสมาธิทรงตัว ให้จิตน้อมอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลาคำว่าสมาธิประกการตั้งใจว่าตั้งใจไว้เฉพาะจุดเดียวคืออารมณ์ที่เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นกุศลนี่มันมีมากอย่างจะเป็นอะไรก็ช่างตามที่เราต้องการจุดนั้นเราจะนิ่ไว้เสมออา,า,าทิปัญญาสิทขาพิจารณาตามแบบฉบับ ในระดับของสังโยชน์ที่เราจะากถึงตัดแล้วก็มีอารมณ์ทรงอารมณ์ที่เป็นกุศลจําที่ต้องเข้าถึงในขณะนั้นถ้าอารมณ์ทรงตัวแบบนี้หมายความว่าขณะใดที่เราจิตคิดอยู่ในด้านของกุศลขณะน,น,นั้นที่ว่าจิตพวกเราทรงศีลทรงสมาธิ แล้วถ้ามีปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันหา้าเมชาทิ่ทุกข้าความเกิดเป็นทุกข์เชรอทิ่ทุข้าความแก่เป็นทุกข์ระนัมทิ่ทุข้งความตายเป็นทุกข์โศกปริเทวทุกขโทมนัดเป็นต้นความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพัฒนาจากของจะรักของชอบใจเป็นทุกข์รู้จักว่านับตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วทุกตัวนี้มาจากไหนทุกตัวนี้มาจากตัณหาคือความทะยาณอยากจิตติดติด,ดอยู่ในโลกีวิสัย มีวุปาทผ่านเป็นเครื่องยึดมั่นถือมัน่นก็ร่างกายเป็นเราเป็นคนเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือว่าเมื่อเราติดยึดมั่นถือมันม่นในร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นคนเราก็เลยลืมความตายเมื่อลืมความตายจิตก็ประอกอบไปด้วยความชั่วที่เรียกว่าอกุศลคำว่าอกุศลนี้ก็แปลว่าไม่ฉลาด สร้างกรรมที่มันเป็นปัจจัยความเดือดร้อนทั้งเราและบคุคคลอื่นอย่างนี้เป็นอคติผลอารมณ์ของเราจะไม่จำต้อง,องไ,มไม่จับอย่างนี้จะต้องทําลายความอยากประเภทนีเ้เสียใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงจากขันห้าว่าขันห้ามันเป็นเราจริงหรือหรือว่าเป็นของเรา ถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้เราเคยคิดอยากจะตายบ้างไหมเคยคิดอยากจะป่วยบ้างไหมคิดอยากให้ร่างกายมันร้อนจัดมีบ้างไหมคิดอยากให้ร่างกายมันหนาวจัดมีบ้างไหมแล้วคิดบ้างรอเปล่าว่าเราต้องการการกระทบกระทั่งจากคําวาจาเขาบุคคลอื่นที่เป็นที่ไม่ทอบใจของเรามีบ้างไหม รู้ว่าเราต้องการ,รการกระทําของคนอื่นไปที่ไม่ถูกใจเรามี้บ้างไหมถ้าการอย่างนี้จิตเราไม่เคยคิดอยากจะได้แต่ว่ามันมีบ้างไหมละ่ะถ้าการอย่างนี้มันปรากฏกับเราไหมถ้ามันปรากฏก็กแสดงว่าร่างกายกน,นี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแม้แต่ลมที่เราทรงอยู่ปรารถนาอยู่มันก็ไม่เป็นที่ที่ปรารถนาของเรา นี่ใช้ปัญญากันแบบย่อๆเรียกว่ามีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นการตัดตัวเกิดและการตัดตัวทุกข์ถ้าตัดตัณหาได้มันก็ทุกตัดทุกได้ถ้าตัดตัญหาไม่ได้มันก็ตัดตัวทุกข์ไม่ได้ตันหาที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออยากเกิดาณะใดจะมีความอยากเกิดอยากทรงอยู่ไม่อยากตาย ขณะนั้นไม่มีทางยังต้องเกิดรับทุกต่อไปจนกว่าจะมีปัญญาเจรนาทราบตามความเป็นจริงเรื่องนี้ขอยกไว้ที่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงพระอนาคามีย้อนถอยหลังไปงนิดเพื่อการที่จะทรงอารมณ์เป็นประศวดาบันเขาทรงได้กรรมฐา,านอะไรบ้าง กรรมฐานนี่ทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตายก็ได้ให้จิตมันนึกไว้เสมอลืมตายอยู่สงอารมอยู่มันนึกไว้เสมอเวลาทํางานทํากายก็ทําไปจิตอยู่ในการงานเวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระก็จิตอยู่ในเรื่องของการพูดหยุดพูดหยุดทํานอนจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไป บุคคนที่จเป็นบรรพูน,นาบันตัสกาลยิกิจด้เด็กน้อยนั่นก็คือนึ่ถึงความตายเป็นอารมณ์ความเมาในชีวิตในร่างกายยังมีอยู่แต่ไม่ลืมความตายยังรักสวยยังรักงามแต่ถ้าว่าเขาคิดว่าความสวยความงามนี้ไม่ช้างก็พังสงลายตัวไปก็ม,มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าการตายครั้นี้จะต้อง ถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆก็ให้มันเกิดดีกว่านี้เตอเนื้อแท้จริงๆแล้วเราไม่ต้องการความเกิดสิ่งที่เราต้องการคือผลิพันธ์ถ้ารมจับผลิพันธ์นึกถึงผลิพันธ์อย่างนี้่ันเรียกว่าอุปสมานุสติสมถานการนึกถึงความตายเป็นส่ว์ปกติเรียกว่ามรณา,านุสติกรมฐาน เมื่อจิตเราจับปริพันธ์แล้วแล้วก็ต้องดูต่อไปไอ้คนที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเขาใช่อะไรบ้างไปเบื้องต้นอันดับแรกก็นนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติจมัฐานยอมรับนักถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมานุสติจมัฐานยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์ ที่ว่าสังขารสติกมฐทานแล้วว่าจิตใจของเราตั้งไว้ใจใจไว้เสมอว่าจะทรงสิ่ให้บริสุทธิ์เพราะว่าาสิ่งของเราไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องมีโอกาสไปอาบายภูมิขึ้นชื่อว่าบายภูมิทั้งสี่มีนรกเรทสุรกายสติเรชนันเราไม่ยอมไปเราจะไม่ไปได้ก็เพราะ,ะสายมีสีบริสุทธิ์ มีกำลังใจควบสินที่ควบคุมสินอยู่เป็นปกติไม่คลาดจากจิตอย่างนี้เรียกว่าสีลานสติกรรมฐานแล้วก็พิจารณาต่อไปไว่าไอ้สินนี่จะทรงยังน,ยงงนได้เพราะอาศัยอะไรผูๆๆ้ควบคุมก็เพราะอาศัยพรมีหารสีถ้าเรามีพรมีหารสีแล้วสินมันไม่พบกพร่องสมาธิก็ทรงตัว อย่างนี้เราแต่ผมริหารสี่ไปกรรมฐานก็่น้เท่านีกว่าผมมีหารสี่ตรงตัวตอนนี้ผมมีหารสี่ที่จะทรงได้ดีจริงๆอาศัยอะไรเป็นสำคัญอาศัยฮีริลาอตตะปะคืออีริความ,วามวอายต่อค,ความชัวช่วอตตะปะเป็นตัวผึงความชั่วใจโทษเป็นทุกขออ์การอย่างนี้เมื่อจิตทรงอยู่ได้อย่างนี้จริงๆก็ชื่อว่าเราเป็นปสโดดาบัน,บน,บน นี่ควจริงไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็าได้ให้จิตวันทรงอารมณ์อย่างนี้เป็นปกตินั่งหลับตาอ่านตำราฟังเทศคนเลิกแล้วจิตน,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 นิกอย่างที่ฉาคนล่นอยากจะด่าคนนี้อยากจะว่าคนนั่นยะคือการแกล้งคนนี้ยังนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติมันก็นลงอบายภูมทุกชาติไม่เกิดติดโดด ประโยชน์ที่จะเกิดจริงๆก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัวนี่ถาว่าจะทาอย่างนี้แล้วจิตจะเป็นชานไหมมันก็ต้องเป็นชานชานนั่งแล้วรว่ากานเ่งหมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ถ้ามันอยู่กัพร้อมกันไม่ใช่ไล่เดี่ยที่อะไรอย่างจิตมันทรงตัวอป็นึ่ติ อารมณ์จะเป็นขนาดไหก็ตามเราจะไม่ยอมแล้วเมื่อสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมาจิตมีสภาพทรงตัวจิตมีสภาพทรงตัวหมายคิดอยู่เสมอนี่อย่างนี้เขาเรียกวา่าฌานฌานนั่งหลับตาเนะี่ฌานไม่จริงมัต้องฌานลืมตาหลับตาหรือลืมตามีสภาวะจิตเสมอกัน ถ้าทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็าตามอารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้วอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์ความเยือกเย็นเมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติท่านเ็เรียกว่าพระโสดาบันไม่เห็นจะมีอะไรยากตอนนี้สําหรับพระนสกิทาคามีมีอารมณ์เช่นเดียวกับพระโสดาบันถ้าสกิทาคามีมัก ก็เพิ่มกำลังรวบรวมกำลังจิตที่เป็นภูมิฐานสี่ให้ทรงตัวแข็งกร้าวขึ้นเพราะว่าประสดายังมีความรักในเพศยังมีความโลภี่อยากรวยจะไม่จะเมิดศีลยังมีความโกรธจะฆ่าเขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้พเดพราะเกรงศีลดายขาดยังมีความพยียมบาตจองล้างจองผลานแต่ไม่ทํา ยังมีความหลงไหลฝ่าฝันในโลกโสนมพันแต่ไม่ลืมความตายจะเหน็นว่าอารมณ์เขมะโสดาบันไม่มีอะไรมากเป็นชาวบานชั้นดีตอนนี้ม,มาพระสกิทาคามีสกิทาคามีมักนะยังไม่ผลสกิทาคามีมักเกา้าขึ้นมาอันดับแรกจิตเราก็ทรงพรมีหางสีเป็นกรณีพิเศษ นอกจากจะโกรธแล้วไม่ทำอันตรายเขาในด้านประสนดาบันกำลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทานใครก็ทำให้เราโกรธนั่นเราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธทัศกิธทาคามียังมีโกรธและโกรธแล้วก็คิดจองด้วยยังมีการจองผูกโกรธเอาไว้ตอนนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมันแทรกสูงขึ้นมา ที่พอมีหารสีเมื่อใดก็เมื่อเวลาใครก็ทําความไม่ดีให้เราโกรธี่ที่ไม่ถูกใจก็แล้วมีก็อารมณ์คลายลงมันก็ช้าหน่อยไม่ได้คลายทันทีอ่านเล็กน้องเราไปคิดว่าอ๋อคนที่ก็ทําให้โกรธที่เราน่าสงสารโดยคนที่ทําความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอาบายกู ถ้าต้องตกนรกมันแสนจะลำบากร้อนก็ร้อนไฟร้อนก็ไฟธํามันดาหลายล้านเท่ายังมีสันพาวุฒมาสับฟันอีกนี่เขาต้องมีโทษหนักทุกเวทนานักพ้นจากนรกมาเป็นเปรตแสนจะลำบากนับไปพันได้หมื่นแสนชาติจึงกว่าจะพ้นหมื่นแส่กลับหรือไม่ชติแล้วต้องมาเป็นอสุรกายเต็มวยความหิวโหย ต้องมาเป็นสาตรีฉันซึ่งไม่มีใครให้สิทธิใดๆทั้งหมดจ็เอพราะถูกก็ปล่อยให้อดตายบ้างถูกกมเหงันเละไไม่มีกฎหมายเพื่อเพื่อควบคุมจิตคิดอยู่ว่าคนที่มีอารมณ์ชั่วอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสารปล่อยเขาตกมือไปข้างเดียว ให้เขาชั่วไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมโทษโดยกรรมใดที่เขาทําให้เป็นเพรื่องเก็บใจกระทบไปเตือนใจเราให้อาภายัยอย่าลืมว่าไห้ตอนให้อาภาัยตรงนี้แต่กว่าจะให้ได้ยี่งต้องใช้เวลาสองวันสามวันหรือสองชองั่วโมงสามชมั่วโมงถ้าเร็วเข้ามามันยังมีโรกรธกยังมีพยาบาทแต่ก็มีอารมณ์ให้อาภ,ายอาภายัยแทนไม่ถือโทษไม่เอาผิดกับเขาให้อาภัยเขา ต่อย่าลืมนะว่ายังมีความรธวจะมีความสบายนี่เป็นสกิทาคามีมัคเบืองตนนี่สกิทาคามีมัคเบืองปลายตามพระบาลีธรรมกวรรณถ้าสกิทาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงมันเทาตรงไหนท่านยังไง มันเดาทำโลกก็บรรเทาความโลภแล้วก็มีจารคานุสตินกัมฐานเป็นกำลังใจแทนที่จะนโลภอยากได้กลับเป็นอยากให้เขาการแสวงอาชีพเป็่สมาชีวะถ้าไม่กล่าวว่าเป็นความโลภได้มาอารมณ์ใจคลายในการติดในสมบัติการหามาเพื่อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงสามีภรรยามีความจำเป็น ต้องหาการหาด้วยสมาชีวะเขาจ้างเราให้กันเดือนถูกแล้วก็ให้กันเดือนแพงเราทำความดีไม่ใช่ความโลภการค้าขายลงทุนน้อยได้กําไรมามากมีฐานะสูงขึ้นแต่ว่าเป็นการค้าเป็นแต่ไม่ได้ความสุจริตไม่ใช่ของเหลวมันบอกว่าเป็นของดีการซื้อขายบอกราคากันตามปกติเขาพอใจเขาเอาไปแล้วไ,ได้กาไรมากก็ได้กําไรน้อยไม่สําคัญ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภเป็นสมาชีวะตอนนี้สําหรับทรัพย์สินที่ได้มาเืะโสดาบันยังเกาะมากแต่ว่ามาถึงพระศีทาคามนีนักเสมอเมื่อชีวิตอยู่จําเป็นจะต้องใช้ต้องหาแต่ร่มหนึ่งที่คิดว่าไอ้เรากับมันนี่ไม่ใช้กับจากกันไม่ช้าไม่มันก็เราไปัข้างเลย เอออนาคามีวันนี้น่ากลัวไหรถึงจิตใจมันก็เปล่าจาการยึดไม่ใช่วบาเปล่าจาการหาหาตามปกติแต่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเรากับมันจะนอนกอดกันอยู่ตลอดเวลาไม่ตายจากกาันไม่ตายจากกาันอันนี้ไม่มีคิดไว้เสมอว่าเรากับมันนี้ไม่ช้าก็สลายต่างคนต่างไปก็มีกําลังใจคิดโดยด้วยความไม่ประมาท สำหรับความโกรธพระนาคาม,มีก็เคร่งคัดขรึมมีหานสีในด้านอภัยทานถ้ามีอภัยทานมันมันเทาลงแล้วความโกรธมันเทาไม่เชยหมดมันได้ความหลงในร่างกายก็ก็พิเจรณา,นาแล้วนิวไอร่างกายนี่มันสวยสดงดงามก็จริงแต่แต่ว่ามันเต็มไปได้วยความสขุกสกขรกโุโโศกไม่มีการทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องใช้กายกตานุสติอาุภกรรมฐานที่มีอารมณ์เข้มแข็งขึ้นเป็นอันว่าพระสกิาทาคามีต้องเพิ่มจาทานุสติกรรมฐานเข้ามาในด้านสมถะภาวนาเพิ่มพรมิหารสีให้มีกำลังสูงขึ้นและก็เพิ่มกายกตานุสติอาสุทกรรมฐานรวบรวมรวมเข้ามาอีก เป็นกำลังใจเป็นปกติจิตก็พร้อมจะคิดถึงว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราโรคเป็นของไม่เที่ยงเมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์เมื่อได้สุดมันต้องสลายตัวเราจะไปนั่งมัวเมาในทรัพย์สินยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเพื่อประโยชน์อะไรแต่ก็ยังเกาะแต่ก็ปล่อยง่ายให้ง่ายสงเคราะห์ง่ายให้อภัยทานง่าย เห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็ไมไปด้วยความสุขสงบแต่บางครั้งมันก็สวยบางครั้งก็เป็นที่ปรารถนาแต่ว่าจิตถอยออกมาหาได้ง่ายๆย,ยังไม่ถึงก็หมดเลยนี่เป็นนิสัยของพระสิทธาคามีเรี่าสกิธาาีธครมีผลถ้าจิตทรงได้แบบนี้เวลามันจะหมดเสแล้ว เป็นอันว่าพเรื่องพระนาคามีก็เลยยังไม่ต้องพูดกันช่สบายสังนิษถว่าถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามนีนี่ถ้าตายเต้าขึ้นไปอย่างนี้แต่มันไม่ยากเพราะมันขึ้นไปถีชั้นไปถึงอนาคามีพระนาคามีเพิ่มอะไร มี่ทุนเรามีมาแล้วทั้งหมดราหนาคามีสิ่งที่เพิ่มสําคัญที่สุดในด้านสมถะภาวนาสำหรับพิปัสฉนาภาวนาเนี่ยต้องเป็นไปตามปกติคือพิจรารณากันข์้าว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตามที่กล่าวมาให้จิตมันทรงตัวเมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตัวนี้มีกําลังทรงตัวมากขึ้น อารมณ์ที่เพิ่มต้องเข้ามาพิจารณาอีกนั่นก็คือสกายะการิต,ตานุนสติกาสุปกรรมฐานตอนนี้ต้องมีอารมณ์ทรงตัวทรงตัวมากขึ้นกว่าพระสิกธิทาคามีเพราะเป็นการตัดการมราคะให้เด็ดขาดก,ขวาาากว้กวิปัสสนาญาณและก็ใช้พรม,มิหารในกาสินสีเคร่งคัดยิ่งขึ้น ทำ่าเคร่งนี่มาชี่นนั่งหลับตาทั้งคืนทั้งวันกม่ใช้ไม่ได้ห <c oughs> ลับตาทั้งคืนทั้งวันนี่ใช้ไม่ได้ต้องอารมณ์ปกติแล้วมันมีความรู้สึกอยู่เื่ออารมณ์ปกติว่ากายร่างยกายสุกปบปกมันเป็นชิ้นเป็นท่อนเหมือนก็ส้วมเดินได้ แล้กกอใกดใจกลนโกรธกันพยายามบายกันไม่มีประโยชน์อะไรคนเต็มไปด้วยความทุกคนต้องแฉะมันต้องตายมันต้องเจ็บอยู่แล้วก็มีความทุกข์ไม่ควรจะทํากันเป็นอันว่าเรื่องพระนาคามีนี้นั้นเอาไว้วันพรุ่งนี้เวลาพูดหมดแล้วต่อที่นี้ไปุนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันก้องหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกล้ายใ,ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกไม่ใช้คำภาวน,นาและพาาิจารณาธรรมอทยาใสจงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา